แล้วเขาเจ้าบ่ซื้อเขาเจ้าหาเลือกบ่ใหม่
อ๋อเนาะ
เจ้าบอกว่ามันแก่โพด
อันนี้น่ะเพิ่นยิกบ่อันนี้น่ะ
โดย
โอ้คนมาซื้อกันบ่ล่ะ
โดย
ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคน บ่ว่าพี่น้องอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่าวเสียงก็เดินทางขึ้นมาเมือง ไซบุรีพี่น้องเอ้ยแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เห็นน้องๆหล่าๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตามถนนหนทางนี่แหละเนาะ ถือว่าช่วงนี้ก็น้องๆหล่าๆหยุดหำหยุดเฮียนพี่น้องเอ้ย ก็ได้มานั่งขาย หมากบัวพี่น้องเนาะหลักๆเลยก็ตอนนี้ตามถนนหนทางนี่แหละพี่น้องเนาะ โดยซึ่งนี่น่าจะอยู่บ้าน เล่าไผ่พี่น้องเอ้ยบ้านเล่าไผ่เนาะ โดยก็นี่แหละ เป็นน้องๆขยันพี่น้องเนาะ โดยช่วงนี้ก็บ่เสียงก็สิได้ ถ่ายทำตามถนนหนทางไปก่อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะน้องล่าเพิ่น ขายหยังแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยอาจจะมีแต่หมักบัวบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย โดย ว่าพี่น้องเนาะ ถือว่าภาพผลกระตกได้เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยตกหนัก บ่เสียงก็ออกมา สายๆแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยประมาณ11โมงเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ คาดไถนาไว้ให้ทั้งอันแม่น้องเปียวพี่น้องเอ้ย แม่น้องเปียวเพิ่นได้ดำคนเดียวเนาะดำให้ดำนากับบ่เสียงก็มาถ่ายทำคลิปพี่น้องเอ้ย โดย ฮะสบายดีล่ะ
สบายดี
นี่นั่งเจ้าขายหมกบัวเจ้าคนอันนี้ฮะ
สองคนกันในนะ
เอาใส่หมูเจ้าได้ล่ะ
หมูข่อยอยู่พุ่น
บ่
โดย
อันนี้ไม่ให้นะบ่าวนี่ได้บ่เดี๋ยวแป๊บหนึงได้ใส่ โอเค หมูเจ้าไปไสล่ะ
ฮะ
หมูเจ้าไปไส
ไปพุ่น
ขายกับหมูสองคนบ่
โดย
เดี๋ยววันนี้หมูเจ้าบ่มาซ้ำวันนี้เนาะ
โดย เจ้าอาย
น้องอาย
โดย
บ่เป็นหยังซะเนาะเดี๋ยวอัน เจ้าอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
โดย อ้าวขายแต่จังมุ้งล่ะนี่นะ
ฮะ
ขายแต่จังมุ้งขายหมกบัวนี่
10 โมง 9 โมง
10 โมง 9 โมง
โดย
อ๋อ อ่ะโอเคเนาะน้องหล่าซื้อหยังล่ะเจ้า
ซื้อน้องแป้ง
น้องแป้ง
โดย
แป้งทาหน้าทาตาเขานี่เนาะ
โดย
แม่นเนาะ <laughs> เดี๋ยวอายุจักปีแล้วเจ้า
อายุ8 ปี
อายุ8 ปี
โดย
โดยเจ้าก็ได้ทำได้เฮียนอยู่บ่
โดย
เฮียนอยู่ปหยังเจ้าล่ะ
ป.2
เฮียนอยู่ป.2
โดย
เก่งกันเนาะเขาโรงเรียน ช่วงนี้นะหยุดแล้วช่วงนี้เนาะ
โดย
โดย ยังบ่ทันได้หยุดปีหน้าก็สิเข้าต่ออีกอยู่เนาะ
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะเจ้าหยุดทำหยุดเรียนน่ะเจ้ามาขายหมักบัวบ่
โดย
หมักบัวเจ้าเลยบ่นี่น่ะล่ะ
โดย
หมักบัวเจ้าเองเลย
โดย
มัดเท่าไรนี่หาเจ้าขาย
มา 10,000
มัด 10,000
โดย
โอ้มัด10,000กีบพี่น้องเอ้ย อันนี้น่ะเจ้ารับมาบ่หรือว่าในสวนของเจ้าเองล่ะ
พอกันหน่อยเอามาให้
อ๋อพอขน้อยเอามาให้
โดย
อยู่ถนนหนทางพี่น้องเนาะเสียงรถดังแน่จังน้อย อันนี้นั่นพ่อเจ้าไปรับมาบ่ล่ะ
โดย
รับมาเดี๋ยวเจ้ามานั่งขายให้พ่อเจ้า
โดย
ขยันเนาะเจ้าก็เนาะ ขายได้เท่าไรแล้วมื้อนี้น่ะล่ะ
ขายได้20 วัน
ขายได้20,000
โดย
โอ้ตั้งแต่มานั่งนี่เนาะ
โดย
โอ้ โดย โอ้เก่งเนาะเจ้าเนาะ ขายได้20,000ก็เท่ากับสองมัดได้เนาะล่ะ มัดละ10,000บ่เจ้าขาย
โดย
กินข้าวกินน้ำนะบ่ ได้หยังกินมื้อนี้ล่ะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
โอ้เป็นแต่แซ่บแท้เนาะแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย <laughs> โดย น้องล่ะมีน้องอยู่บ่
มี
มีอยู่ โอ้น้องเจ้าผู้หญิงบ่คือผู้ชายล่ะ
โดย ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย จักปีแล้วน้องเจ้า
โดย 2 ปี
2 ปี
โดย
พ่อแม่ได้ไปไสซะ
พ่อแม่อยู่นะ
แต่ว่ามาแยกขายซั่นบ่
บ่
เอ้าแบบไดซะล่ะ
พ่อแม่ก็น้อยไม่ขาย
อะไรนะ
ไม่ขาย
ไม่ได้ขาย
โดย
พ่อแม่อยู่เฮือนบ่
โดย
พ่อแม่อยู่เฮือนเนี่ยอันให้เจ้าน่ะมาขาย
โดย
โดย อ้าวพ่อแม่คืออยู่เฮือนเพิ่นคือบ่มาขายนำเจ้า
มีแต่หมู่มาขาย
พ่อแม่น่ะอยู่เฮือนน่ะเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่หรือว่าเพิ่นลงลำไร่ลำนาน่ะบ่
เฮ็ดเวียก
อ๋อพ่อแม่เฮ็ดเวียก โดย เก่งเนาะน้องหลากะ ลำไร่ลำนาน่ะบ่จุมเจ้า
ลำอ่ะ
ลำแล้วบ่
โดย
แล้วแล้วบ่
โดยยัง
ยังอยู่
โดย
เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาอันนี้ มันยังหมากมันคืออ้าไปแบบนี้ซะละคือบ่มีใน
พ่อแม่ก็น้อยมัด
ฮะ
พ่อแม่ก็น้อยมัด
โอ้น้องหล่าบ่ได้เป็นคนมัด
โดย
มันคือเหียไปเนาะ หรือว่าคนมัดถามซื้อเดี๋ยวเพิ่นยิกขายกินบ่ล่ะ
โดย
<laughs> เจ้าให้เพิ่นซิมก่อนบ่จังซื้อ ฮะ
โดย
แม่นบ่อันนี้คือ
แล้วก็เจ้าบ่ซื้อ
ฮะ
แล้วก็เจ้าบ่ซื้อเขาเจ้าหาเลือกบ่ใหม่
อ๋อเนาะ
เจ้าบ่ว่ามันแก่โพด
อันนี้น่ะเพิ่นยิกบ่อันนี้น่ะ
โดย
โอ้คนมาซื้อกันบ่ล่ะ
โดย
อ้าวพี่น้อง เพิ่นยิกซิมเบิ่งได้เพิ่นไปได้บ่นี่น่ะ
โดย
เอ้ามันก็ขาดทุนแล้วอันนี้เนาะเพิ่นก็บ่ซื้อแล้วอันนี้ อ้ายเนาะเพิ่นยิกเดี๋ยวเพิ่นซิมเดี๋ยวเพิ่นว่ามันแก่ซั่นบ่
โดย
ก็เลยไปเลย
โดย
อ้าวเนาะ อันนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ย นะอันนี้ก็เนาะ เพิ่นยิกไปแบบนี้อันนี้ อ้ายเนาะ เนาะเดี๋ยวนะบ่าวสิซื้อซอยแล้วล่ะเด้อ
โดย
มีซำนี้บ่หมักบัวเจ้าเบิดเท่านี้บ่
โดย
ใช้บ้านเรือนซานเจ้าอยู่ไสไกลบ่
อยู่นั่นนี่
ไกลบ่คือว่าอยู่นี่
อยู่นั่นนี่
เลย อันนี้บ้านยังอะอันนี้ล่ะ
บ้านนั้นสอบน้อย
บ้านนาสอบน้อย
โดย
บ่ได้แม่นเราไผ่บ่
บ่เราผ่านพูด
อ๋อบ้านอ๋อบ้านเราไผ่เข้าไปข้างในอีกบ่
โดย
โอ้ โดย เก่งเนาะเจ้าก็เนาะมานั่งขาย
โดย
อ้าวเนาะ เป็นจังได๋ล่ะคืออยากมาขายความรู้สึก อยากช่วยเหลือครอบครัวแบบใดล่ะ
อยากคาหน้าคาไพ่
ค่าน้ำค่าไฟ
โดย
อ๋อ เนาะแพงบ่ค่าน้ำค่าไฟน่ะในครอบครัวน่ะ
กะแพงอยู่
แพงอยู่เนาะ
โดย
เดือนเท่าไรล่ะฮู้อยู่บ่
เดือนละ50
เดือนละ50
โดย
แพงแท้ เดือนละ50,000กีบเนาะ
โดย
โดย ตั้งมาขายแล้วช่วยเหลือพ่อแม่เนาะ
โดย
อันน้องล่าขายหมักบัวบ่นี่เดี๋ยวเจ้าสิเอาเงินไปซื้อหยัง
ซื้อรถไฟฟ้า
ฮะ
ซื้อรถไฟฟ้า
ซื้อรถไฟฟ้า
โดย
ป้าหมักบัวซำนี้มันสิพออยู่บ่ล่ะ
หาลงงหนองงใหม่
อะไรนั่นล่ะ
หาลงหนองงใหม่ หาซื้อน้ำขาเจ้า
ลง หาซื้อนี่คือแบบไรนั่นล่ะ
หาซื้อน้ำขาเจ้าซื้อบัว
ซื้อหมักบัว
โดย
อ๋อ
เรามาขาย
โดยอันนี้น่ะขายได้เก็บเงินรวมไว้
โดย
ประมาณนี้เนาะ เก็บเงินรวมไว้แต่ก็
โดย
ได้เงินเนี่ยอยากไปซื้ออันรถไฟฟ้า
โดย
เป็นนี่ได้เจ้าคืออยากได้ล่ะ
อย่าซื้ออยาก
มันงามสมบ่หรือว่าแบบใดล่ะ
โดย มันขี่เข้าโรงเรียนได้
ขี่เข้าโรงเรียน
โดย
อ้าวรถถีบได้ซะบ่อยากได้บ่
มันบ่มี
ฮะ
มันบ่มี
รถถีบก็บ่มี
โดย
เอ้าเจ้าคือ รถไฟฟ้านี่มันแพงได้ล่ะ
เอารถถีบก็ได้
เอารถถีบก็ได้
โดย
อ้าวในเฮือนเจ้าบ่มีบ่
บ่
เอ้าบ่ได้เจ้าสิปั่นเป็นอยู่บ่ซะ
ปั่นเป็น
เจ้าเคยขี่อยู่บ่
โดย
อ๋อ
เคยขี่ของหมู่
เคยขี่ของหมู่
โดย
แต่ของเจ้าแบบส่วนโตน่ะบ่มี
โดย
อ้าวเนาะ ครอบครัวเจ้าอยู่นำกันจักคนล่ะ
อยู่ห้าคน
ห้าคน
โดย
พ่อแม่ก็อยู่ครบเบิดอยู่เนาะ
โดย
โอ้โดยโดย
พ่อตู้ตายก่อน
โดยโดยอันว่า เจ้าน่ะเป็นคนที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
สี่
คนที่สี่
โดย
เป็นคนกกได้บ่
บ่เป็นคนนอก
ฮะ
เป็นคนนอก
เป็นน้อง
โดย
ครอบครัวเจ้าอยู่กันห้าคนบ่
โดย
เท่ากับ
ข้าน้อย เป็นน้อง
โดยเท่ากับอันครอบครัวน้องลานั่น มีอ้ายมืออ้ายเอ้ยน้องนั่นสามคนเนาะ
โดย
รวมทั้งเบิดห้าคน เจ้าน่ะจะเป็นคนที่สามบ่
โดย
จะมีอ้ายอีกคนหนึ่งอยู่บ่
บ่มี
ฮะ
บ่มีมีแต่น้อง
อ๋อเจ้าเป็นคนกกเด้อซะเนาะ
โดย
เป็นคนกกแล้วก็มีน้องสองคนบ่
มีน้อง โดย
มีน้องสองคน
โดย
อ๋อ โดยโดยโดยไอ้หมักบัวนี่อยากได้รถไฟฟ้าว่าซั่นเนาะ
โดย
ว้า
ของหมู่ขะน้อย
หึ
ของหมู่ขะน้อยบัว
เอาบ่ได้หมักบัวเจ้าบ่ซะ
บ่
อ้าวเฮ็ดแนวใดซะคือว่าอยากขายหมักบัวไปซื้อรถไฟฟ้าล่ะ
ของหมู่ขะน้อยก็แบ่งให้ขะน้อย
เจ้ามาโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะคุยกันตั้งนาน สรุปแล้วนี่คือหมักบัวหมู่
โดย
เจ้ามานั่งขายให้หมู่บ่นี่ล่ะ
โดยหมู่ก็มานั่งขายนำ
บัดนี้เพิ่นแบ่งเงินให้บ่หรือว่าแบบใดนี่ฮะ
แบ่งให้
เท่าไรเพิ่นสิแบ่งให้น่ะล่ะ
มันเทื่อก็20,000 50มันเทื่อก็ได้
20,000 50เจ้าขายซุมื้อบ่อันนี้น่ะ
โดย โดย
สรุปแล้วก็บ่แม่นหมักบัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยเอ้าถามเพื่อความแน่ใจอีกรอบนึงเนาะ
โดย
ตอนที่แรกอะเจ้าว่าหมักบัวพ่อเจ้าเอามาขาย แต่มื้อนี้เจ้า
บัวพอเสียวกันหน่อย
ว่ามานั่ง
แล้วเอามาขายให้
อ๋อ บ่ได้แม่นหมักบัวพ่อเจ้าเอามาให้เจ้าขายเนาะ
โดย
หมักบัวนี่เป็นหมักบัวพ่อเสี่ยว
โดย
พ่อเจ้า โดยเอาง่ายๆเจ้ามาขายให้หมู่วันนี้เนาะ
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ตาย สรุปแล้วก็บ่แม่นมักบัวเจ้า
โดย ขอบใจเด้อ
<laughs> เอา โดยเอาล่ะ นี่แหละเอาไว้กินเด้อล่ะเด้อ
โดย
มักบัวอัน น้าบ่าวบ่ซื้อซอยเด้อ
โดย
โดยแต่น้าบ่าวสิเอาเงินให้เจ้าไป ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อข้าวต้มขนมเด้อล่ะเด้อ
โดย
เพราะว่าอันน้าบ่าวเอาเมื่อก็บ่ได้กินเนาะ โดยมันหลายเกินพี่น้องเอ้ยมักบัวเมื่อวานนี่ก็พ่ออันทั้ง
โดย
น้องหล่าเพิ่นเนาะอยู่ซุยเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้าบ่าวเอาขนมให้เจ้าแล้วก็สิเอาเงินให้เจ้าเด้อ
โดย
20,000 กีบเนาะ
โดย
พอได้ซื้ออันข้าวต้มขนมกินเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย เอาล่ะอันนี้ใบยังอันนี้ฮะ
ใบ 5,000
ใบ 5,000เนาะ มันติดอยู่ในนี่พี่น้อง20,000 กีบ เอาน้องหล่ะ โดย อันนี้น้าบ่าวให้ซื่อเด้อ
โดย
โดยให้เจ้าขยันเนาะ
โดย
ช่วยอัน พ่อแม่ทำมาหากินเนาะ โดยเป็นเด็กดีเด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
โดยตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
โดยปีหน้าก็เข้าป.3 แล้วเนาะตอนนี้อ่านออกเขียนได้หรือบ่
โดย โดย
หึ
เขียนได้แล้ว
แม่นบ่
ตัวยังเกาะ
เอาเขียนชื่อเจ้านะ
เขียนได้
เขียนได้บ่
โดย
ชื่อแป้งนี่มีสระหยังแน่ล่ะ
มีปอปลา
มันมีสระหยังก่อน
มีบ่หนังสือ
ฮะ
มีบ่ปึ้ม
จำบ่ได้ซะเนาะ แต่ว่าเจ้าเห็นถ้าเห็นโตนี่เจ้าเขียนไล่เนาะ
มี โดย
โอ้ ดู โอเคแล้วซะเนาะ
มีกันหน่อย เฮียนให้
แม่สอนซะบ่
โดย
โอ้ ดูเก่งเก่งเก่งซะเนาะ มีทั้งแม่สอนนำ สระแอแล้วล่ะเด้อ
โดย
สระแอใส่ตัวปอให้โทแล้วก็ งองัวเนาะ
โดย
โดย คือแป้ง อ่ะเก่งแล้วล่ะเนาะคอยเฮียนคอยไปเด้อ
นายเขียนในกระดานกันหน่อยเขียนไอ้สิ
แม่นบ่
โดย เขียนกับหมู่กันหน่อย
โดย อ่ะโอเคแล้วเสียตั้งใจเฮียนเด้อล่ะเด้อ
โดย
เสือพังพ่อแม่เด้อ
โดย
โดยเป็นเด็กกตัญญูเนาะ ขายมักบัวระวัง
โดย
รถระวังล่างเด้อล่ะเด้อ
โดย
นี่ตามถนนหนทางนี่อันตรายแล้วรถใหญ่หลายซ้ำ
โดย
แล่นกับเบิ่งน้ำเนาะ
โดย
อ่ะถามเงินเจ้าสิเอาไปซื้อหยังล่ะ
เอาไปซื้อขนมข้าวปุ้นกิน
ซื้อกระปุ้นกิน
โดยไปโรงเรียนก็ซื้อข้าวปุ้นกิน
บ่เบ้าโรงเรียนปิดแล้วบ่แม่นบ่
โดยปีหน้าพุ่นน่ะ
ป้าเงินนี่สิเก็บไว้ฮอดพุ่นบ่
โดย
อ้าว แม่นบ่ล่ะ ฮะโอเคแล้วซะเด้อ
โดย
โดยเอาเป็นว่านะบ่าวบ่ซื้อซอยเด้อ
โดย
โดยนะบ่าวบ่ซื้อซอยนะบ่าวเอาข้าวต้มขนมให้แล้วก็เงินจำนวนหนึงให้เจ้าเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยถือว่าอัน บ่เสียงให้ซื่อๆเนาะ
โดย
โดย นะบ่าวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยขายเบิดไวๆเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยโอเคเนาะสะเนาะสบายดี
โดยสบายดี
นะบ่าวขอไม้นี่ล่ะ
โดย
อ้าว แม่พี่น้องเนาะ กลับก่อนเด้อวันนี้เด้อ
โดย
เด้อกินเด้อขนมด่าเด้อ
โดย
เด้อ
ขอบใจเด้อ
เจ้าด่าอ้าวโอเคพี่น้องเนาะ โดยกับพ่อน้องหลาคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถามที่มาที่ไปหน่อยหนึงพี่น้องเนาะสรุปแล้วตอนที่แรกกับบ่เสียงคิดว่า พ่อเพิ่นเอาหมักบัวมาให้น้องหลาขายพี่น้องเอ้ย โดยถามไปถามมาบ่แม่นพี่น้องเนาะเป็นหมักบัวพอเสี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยเรามาขายซอยหมู่แล้ว เนาะ โดยมาขายซอยหมู่ก็แบ่ง เงินให้อยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาขายนั่งนำกันนี่เนาะแต่หมู่เพิ่นบ่เข้ามา โดยน้องหลาเพิ่นบ่อายพี่น้องเอ้ย โดยบ่เสียงก็ได้เอาข้าวต้มขนมให้น้องหลาแล้วก็เงินจำนวนหนึง ให้น้องหลาพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็เป็นน้ำใจอีกเล็กๆน้อยๆที่บ่เสียงมอบให้ทาง น้องๆหลาที่การขายน้ำถนนหนทางพี่น้องเอ้ยเนาะโดยและก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะที่เข้ามากดติดตามได้รับชม แล้วก็เบิ่งคลิปจนจบพี่น้องเอ้ยจังใดก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮา ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ทำการทำงานสิ่งใดในตอนนี้ก็ขอให้รุ่งเรืองในการที่การงานตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยจังใดถ้าหากว่าบ่เสียงพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและ ขออภัยพ่อพี่น้องได้พ่อพี่น้องเนาะโดยสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องเอาไปอีกแล้วพ่อพี่น้องเนาะโดยจังใดก็ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องสบายดี